สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้เราจะมาทำบัวลอยมะพร้าวอ่อนนะคะเพื่อนนี้เนาะ มะพร้าวอ่อนพี่น้อง บัวลอยมะพร้าวอ่อนนะคะเพื่อนนี้เนาะ เพิ่งซื้อมาวันนี้นะคะเพื่อนนี้เนาะ ซื้อมาเมื่อนี้พี่น้อง นี่เนาะ นี่ก็เป็น แป้งเผือกนะคะ บัวลอยเผือกเนาะเพื่อน ที่เราเหลือเมื่อคืนนะเพื่อนที่พี่บายทำเผือกย่างเมื่อวาน เผือกทรงเครื่องนั้นเพื่อนนี้ก็จะเป็นบัวลอยทรงเครื่องนั้นเพื่อนก็จะมีข้าวโพดนะคะ มีกะทิที่หมัก ที่ อีหยังก็ผสมอยู่ในนี้แล้วนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราก็แค่นวดแล้วก็แค่ปั้นแล้วก็ลงหม้อนะคะ กับน้ำมะพร้าวอ่อนนี้นะคะเพื่อนเดี๋ยวเด้อเข้ามาเฮ็ดกันนะคะเพื่อน นี่นอนเพื่อนพี่บายจะมาปั้นนะคะ นี่เนาะ เอาปั้นไปนี่นะคะ บัวลอยนะคะ บัวลอยเผือกนะคะ บัวลอยเผือก กับข้าวโพดนะคะเพื่อนบัวลอยทรงเครื่องนะคะนี่เห็นไหม พี่น้อง ปั้นไปนะคะ นี่ สูตรอยากกินนะเพื่อนนี่ สูตรคนอยากกินนะคะ สูตรคนต่างแดนพี่น้อง ไม่ได้ใส่แป้งข้าวเหนียวนั่นเพื่อน ไม่มีแป้งข้าวเหนียวเด้อ เป็นแค่แป้งสาลีธรรมดาเองเพื่อน สูตรอยากกินนอนเพื่อนอยากกินอะไรก็จัดไปพี่น้อง เขาอยากกินอย่างนี่เห็นปะ พี่น้อง อยากกินอะไรก็จัดไปนะเพื่อนๆ ของบางอย่างนะเพื่อนของบางอย่างก็ ไม่จำเป็นจะต้องมีทุก เครื่องนั้นเพื่อนของบางอย่างก็ไม่จำเป็นต้อง เพื่อนๆเมนูบางอย่างก็ไม่จำเป็นต้องมี ครบทุกอย่างเพื่อน ขอแค่เรา ลงมือทำนะคะ อยากกินต้องลงมือเฮ็ดนะพี่น้อง อยากกินต้องลงมือเฮ็ดนะคะ เหมือนอยากเป็นยูทูบเบอร์คุณจะต้องลงมือเฮ็ดนะคะ <laughs> อยากดังต้องลงมือเฮ็ดนะคะ นอนเพื่อนแป้งพี่บายก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ เพื่อนๆนี่พี่บายแค่เอาแป้งข้าวโพดโรย ซื่อๆพี่น้องให้มันไอ้นี่เฉยๆเพื่อนเราเอาแป้งข้าวโพดโรยลงไปเนาะเพื่อน นี่เนาะ มะพร้าวอ่อนเราก็เฉาะแล้วเพื่อนเพราะเนื้อกำลังงามเลยพี่น้อง วันนี้นะคะบัวลอยเผือกมะพร้าวอ่อนนะคะเพื่อนนี่เนาะ น้ำมะพร้าวนะคะได้แค่นี้นะเพื่อนนี่กะทินะคะกะทิที่เหลือจากการ ทำตัวนี้นะคะเพื่อนนี้เนาะเราก็จะมาทำ บัวลอยนะคะบัวลอยเผือกนะคะ นะคะเพื่อนเราจะมากินบัวลอยเผือกนะคะ วันนี้นะคะ ตามมาตามมาเด้อพี่น้องเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ นี่เนาะ น้ำกะทิเราก็ตั้งมา อุ่นแล้วเพื่อนใส่เกลือไปนิดนึงนะคะเพื่อน ใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ นี่นอนเพื่อน เอามาใส่น้ำตาลนั่นเพื่อนใส่น้ำตาลไปเลยนะคะ2 3 4ช้อนนะเพื่อน4ช้อนนะคะ4 tablespoon นะคะเพื่อน ใส่น้ำตาลทรายด้วยพี่น้อง บัวลอยเราเรียบร้อยแล้วเพื่อนนี่เนาะสุกแล้วพี่น้องสุกแล้วนะคะ เราใส่น้ำตาลทรายแค่4ช้อนโต๊ะเองเพื่อนเนื่องจากว่าบัวลอยเรา มีความหวานแล้วนั้นเพื่อนเนื่องจากว่าพี่ไปนวด กะทิและก็น้ำตาลเข้าไปกับบัวลอยแล้วนั้นเพื่อน เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ มะพร้าวอ่อนเลยนะคะเพื่อนมะพร้าวอ่อนเนาะ นี่นอนเพื่อนมะพร้าวอ่อนของเรานะคะเพื่อนเราจะใส่ลงไปในหม้อเลยนะ พี่น้อง เอาความแซ่บความนัวนะคะ เลิศเลิศนะคะเพื่อนเลิศมากนะคะบัวลอยนะคะ บัวลอยนะคะบัวลอยทรงเครื่องนะคะมะพร้าวอ่อนนะคะเพื่อนมาเด้อพี่น้องเห็นปะ เลิศมากนะเพื่อนเห็นปะโอ้ย dessert วันนี้นะคะของหวานวันนี้นะคะบ่อ้วน รอบนี้จะให้ไปอ้วนรอบไหนนะคะเพื่อนนี่เนาะ ปาดโพดโพมามูมาแตงนะคะมาเด้อมาเด้อนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ ลอยพี่น้องดูดูนะคะหน้าตานะคะ บัวลอยเผือก มะพร้าวอ่อนนะคะบัวลอยทรงเครื่องนะคะมาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ ปาดยั่วๆนะคะ